ไม่ต้องแต่งงานก็มาตัดของพี่โอ๊ตได้เพราะว่าดิฉันก็ยังไม่แต่งค่ะโสด โสดจีบได้ add ไลน์มา โสดจริงถ้ามีคู่นะ YouTube ไม่ต้องทำ ว่าหูตาแพรวๆอยู่แต่ว่าดับฝันด้วยมัมโทรมา
อันนี้ไม่รู้จริงๆ รู้แต่ว่าไปกินปลาเผา
สวัสดีค่ะเราก็ comeback กลับมาแล้วนะคะสำหรับทุกคนที่รออุษาเลเวอร์ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงอุษาพา vlog ก็จะเป็น one day ของอุษาว่าวันหนึ่งของอุษาเนี่ยเราจะเป็น productive อะไรบ้างวันนี้เริ่มต้นก็คือเราจะแต่งหน้าสวยธรรมดาไม่ได้เราจะ comeback ด้วยความเป็นบาร์บี้นะคะแต่งานที่เราจะไปวันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบาร์บี้เลย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่โอ๊ตด้วยค่ะข้ามไปก่อนเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่จับตัวยากแล้วนะเขาจะเดินออกมาทีที่ชุดสวยๆรอบตัวพี่ขวัญนี้นะคะหรือว่าชุดสวยๆที่วันนี้พี่ขวัญจะแต่งออกไปก็คือจะเป็นของพี่โอ๊ตซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพี่โอ๊ตนี่แหละจะเป็นคนดูแลพี่ขวัญแทบจะทุกงานไม่ต้องแต่งงานก็มาตัดของพี่โอ๊ตได้เพราะว่าดิฉันก็ยังไม่แต่งค่ะโสด โสดจีบได้ add ไลน์มา โสดจริง เดี๋ยว QR code ขึ้นเลยว่าโสดพร้อมจีบ
วันนี้ก็ให้สมกับการที่เป็นบาร์บี้เมืองไทยอย่างตามที่คอมเมนต์บอก
ใช่ว่าความเป็นบาร์บี้ของเรา comeback กลับมาแล้วแล้วก็เราก็จะมีคลิปความเป็นบาร์บี้ซึ่งขวัญไม่ตัดเองแน่นอนค่ะจะเป็นน้องเซกิตัดให้ ใครอยากแต่งหน้าพร้อมแต่งไม่ใช่แต่งงานนะแต่งคลิป ติดต่อน้องเซกิได้น้องทำผมได้แล้วก็เราก็จะไปอุตสาหพา vlog ด้วยกันที่สยามเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นสยาม
วัยรุ่นสยามเราสามารถไปเฉิดฉายเมื่อก่อนเราไปเดินเที่ยวแต่วันนี้เราไปเดินแล้วเรารับทรัพย์
อันนี้ใช้แป้งอะไรอ่ะ
อันนี้ใช้แป้งยูซี่ทุกงานของขวัญขวัญก็จะใช้แป้งของขวัญเพราะว่าคือขวัญเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็เขาจะปกปิดดีแล้วก็จะกันแดดเพราะว่าอย่างอันเนี้ยขวัญก็จะไม่ได้ลงครีมกันแดดนะคนไหนที่แพ้ครีมกันแดดเหมือนขวัญก็สามารถใช้แป้งของขวัญได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็กันน้ำปกปิดควบคุมความมัน
แล้วดูความเป็นเพื่อนนะ ถุงอะถุง แต่ที่ใส่มาในเนี้ยคือนี่คือได้มาสปอนเขาส่งมาให้แต่ว่ายังไม่ได้แกะเลย อันนี้นะคะเป็นแว่นของ Dior นะคะ เป็นแว่นอันใหม่ คือเขาจะบอกว่าน่ารักมาก นี่มีความเป็นบาร์บี้เห็นไหมแต่ว่าไอ้เพื่อนเนี่ยไม่ควรเอาถุงแบบนี้มาไง คือมันไม่ได้ไงเพื่อน คนที่ทำแบบนี้ได้ไม่ใช่ใครนะคะ คือจันฟอจันของขวัญเท่านั้นคือขึ้นรูปขึ้นไอจีเลย ขึ้นรูปเลยประจานเพื่อนเลย
ขวัญมีเกมมาให้เล่นถามชื่อว่าเสี่ยงเซียมซีกับขวัญอุษามณีอ่ะ
อ๋ออันนี้ดูไม่รู้เลยว่าพี่เป็นคนมู
ในฐานะที่มูหยิบป้ายที่มันมีสีขาว อะไรดีอะไร
หยิบป้ายที่มันมีสีขาว
เอ๊ะ
มันก็มีสีขาวทุกอันป้า
ไม่มีไม่มีทุกอันไม่เป็นไร
เชื่อป่ะต้องมีเลข3เฮ้ย
เฮ้ยโชว์โชว์โชว์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยขนลุก
ขนลุกเลยปะสุด
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะในนั้นมันมีตั้งกี่เลขอ่ะ
ๆมีห้าหกเลข
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะแต่เลข3มันคือเลขประจำตัวพี่ไงก็เลยพูด
สวยมากเลยค่ะ
รอลุ้นงวดนี้แหละ
3 โอเคในเมื่อจับได้เลขสามสามสิ่งที่ขาดไม่ได้ของขวัญอุษามณี
โทรศัพท์
มาเลย
น้ำหอม
น้ำหอมพกจริงๆนะ นี่น้ำหอมโทรศัพท์น้ำหอม นี่โทรศัพท์นะคะ เรามี1เครื่อง2เครื่อง แล้วก็3คือเพราะว่าพี่ขวัญเป็นคนชอบเรื่องความหอมมาก อันนี้เป็นน้ำหอมของตัวเองชอบกลิ่นแบบ floral อย่างเงี้ยใครถ้าชอบกลิ่นแบบ floral กลิ่นกุหลาบนะสามารถใช้ได้ อีกอันหนึงก็จะเป็นยาดมมั้ง
ต่อไปเริ่ม อีกหนึ่งคำถามอีกสองคำถาม ได้เลข
อะไรเลขหนึ่
โอ้โห
งทำไมมีแต่เลขคี่
เราคนไม่มีคู่หรือเปล่าอ้าว
ย้ำ ตอกย้ำเข้าไป ถ้ามีคู่นะ YouTube ไม่ต้องทำ
เพราะว่า
ฉันจะอยู่กับแฟนฉัน
โอเคคำถามต่อมาขอสามคำปังๆให้กับการ comeback ในครั้งนี้
Comeback ใน YouTube UsaLoveVer ก็ not normal ค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่หอยกำลังจะไปไหนคะ
ไปทำงานค่ะ ที่เมื่อกี้เราเห็นกันว่าวุ่นวายวุ่นวายอันนี้ก็เพื่องานนี้แหละ แต่ว่าเราจะไปสวยแบบธรรมดาไม่ได้ ความเป็น UsaLoveVer ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องเป็นสิ่งที่เราอยากสวยแบบไหนสไตล์แบบไหน เราจะต้องมีเรื่องราว มีเรื่องเล่ามี story ซึ่งวันนี้ก็คือบาร์บี้ค่ะ แต่ว่าทีมงานเขาไม่ได้เป็นบาร์บี้นะคะทีมงานเขาคือสวย แต่ว่าความเป็นอุตสาก็คือเราต้องบาร์บี้เท่านั้นทั้งตัว
ทั้งเล็บ
ใช่ทั้งเล็บทั้งตัวทั้งใจ
เดี๋ยวจะให้พี่ขวัญเล่นกับแฟนคลับหน่อย Q&A ใน story แล้วเดี๋ยวมาตอบใน
เออ
YouTube เลย
ตอนนี้เลยสดๆเลย
สดๆร้อนๆเลย
ได้เลย <laughs> ว่าแต่ว่าจะมีคนเล่นกับเราป่ะตอนเนี้ยมันดู real time ไปไหม้
แล ว
ดู real time ไปไหม โอเค
5 minutes later.
เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะกดลงแล้ว Real time เลย
เออ เวลาใส่มาลูก
real time เลย
พอช่วงอยากไปอยากไป
ตึ้งเรียบร้อย
เออยังคิดถึงอยู่ เปิดมาก็เห็นอาจารย์แม่ยังเข้าไปกดเลย
พี่เป๊กสวัสดีค่ะ คำถามแรกนะคะบอกว่าอยากรู้ที่มาของชื่อยูซี่ค่ะก็คือพี่ขวัญรู้สึกว่าผู้หญิงเราทุกคนอาจจะมองว่าเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนอ่อนหวานใช่ไหมพี่ขวัญก็คิดว่าแบบนั้นนะมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งพี่ขวัญว่ามันคือในเรื่องของกุหลาบผู้หญิงอย่างเงี้ยคือความเราไม่ได้มีแค่ความสวยงามอยู่อย่างเดียวเราก็จะมีในเรื่องของแบบความมีคมมีความเย้ายวนของกลีบมีความเย้ายวนของสี มีความเย้ายวนของกลิ่นแต่ว่าใครๆอยากเข้ามาเชยชมเราถูกไหมแต่เราก็จะมีในส่วนที่ปกป้องป้องกันตัวเองก็คือจะมีหนามเราก็เปรียบเหมือนกับว่าอุสามณีก็คือยูซี่ยูซี่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นปืนรัสเซียยี่ห้อหนึ่งซึ่งผู้หญิงเราก็เหมือนกับแบบความเป็นปืนอะความสวยดุดันป้องกันตัวเองแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนที่เอาไปใช้ให้ถูกอยากให้เล่าประสบการณ์แสบๆซนๆของตัวเองค่ะอยากฟังมาก
เอาวัยแบบว่าวัยมหาลัยมัธยม
วัยมหาลัยก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่มันก็จะมีแม่มาเอี่ยวอะเพราะว่า
แม่แม่ขับแล้ว
เพราะว่าอย่างเวลาที่พี่จะแสบจะออกไปหลุดข้างนอกข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็จะแบบว่าคือแม่เขาจะรู้ความผิดปกติของลูกอะว่าลูกจะไปไหนเวลานี้เสียงรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพี่ก็เป็นคนที่แบบว่าชอบที่โดดชอบไปเที่ยวชอบแบบออกนอกลู่นอกทางอยู่แล้วแต่วันนั้นน่ะมันก็จะเป็นความพีคที่แบบพี่มีเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วพี่ก็ไปเรียนไปอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วอะพี่ก็เลยไปกับเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชายไปไหนเขาไปแข่งรถเขาไปดูแข่งรถกันเราก็ไปแต่เราบอกแม่ว่าไปทำรายงานกลุ่ม
อ่าฮะ
เอ้ยแต่อัน
แล้วแม่รู้ไหมคะ
นี้ไม่รู้จริงๆ รู้แต่ว่าไปกินปลาเผา
รู้แต่ว่าไปกิน
ไม่ใช่ปลาเผาอะไรมันเด็กๆจริงๆมันไม่มีอะไรแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่มันแบบว่าเราไปนึกออกไหม <laughs> แล้วพอเราไปที่นู่นน่ะคนแข่งรถก็จะมีแต่คนหล่อๆอ่ะแล้วพี่ขวัญก็จะแบบว่าชอบแบบว่าอยู่สวยๆสดๆสวยๆให้แบบว่าคนอื่นเสียดายเล่นไงเฉพาะตอนนู้นนะตอนนี้คือไม่ได้อยาก feel นั้นแล้วแล้วก็คือจะแบบว่าเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อนผู้ชายก็จะแบบว่าสอนเลือกดูรถว่าแบบเหมือนรถคันนี้จะชนะหรือไม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือแบบว่า
ตอนนั้นไข่ไอ้กา
ไอ้ไผ่ไผ่ใช่ใช่ไผ่ แต่ว่าตอนนี้ไผ่มีลูกมีครอบครัวเป็นผู้ชายอบอุ่นเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนดีทำงานเก่งแล้วก็พอตอนที่พี่ไปอยู่ที่สนามแข่งรถใช่ไหมก็กำลังจะแบบว่าหูตาแพรวๆอยู่แต่ว่าดับฝันด้วยมัมโทรมา แล้วมันเป็นอะไรที่มันหยุดไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราฮัลโหลแม่บรรยากาศรอบข้างมันจะอึมครึมไงว่ามึงแม่มึงโทรมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้รับไม่ได้เพราะว่าต้องเก็บความคูลไว้อยู่ในใจเดี๋ยวแล้วก็ถ้าเกิดว่ารับพี่ก็ไปแอบรับในห้องน้ำคิดว่ารับเสร็จแล้วมันจะไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าตอนนั้นเขาเบรกเสร็จแล้วไม่รู้อีท่าไหนใครขับรถเบิ้ลมาก็ไม่รู้แล้วแม่บอกว่าแล้วพี่บอกว่าทำงานกลุ่มอยู่ยังไม่เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าแล้วเสียงรถใครอะทำไมมันเบิ้ลขนาดนั้นน่ะพี่ก็เคยเห็นไอ้นี้ปะสายตัดอัตโนมัติอะ <laughs> เพราะมันช่วงจังหวะที่มันวิเคราะห์ไม่ถูกว่าจะตอบอะไรดีหรือจะแบบทำสัญญาสู้ซ่าสู้ซ่าอะไรเงี้ยก็เลย
คิดไม่ทัน
ตัดไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง อันนี้คือแบบว่าชอบไปสนามแข่งรถตอนนั้นนะมหาลัยนะหล่อ
ตอนนั้นแม่รู้ไหมคะ
เอ๊ะตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาไปดูคนแข่งรถหรือไปดูรถก็ไม่รู้
วันนี้โป๊ะเลยนะพี่หวาน
เออเพิ่งจะรู้เมื่อกี้
แล้วชีวิตอุตส่าห์มีหลายเรื่องแต่อันนี้อุตส่าห์ lover ผู้ชายแข่งรถหล่อ เรากลิ่นหอมแบบพกพาได้ค่ะ เดี๋ยวรอเข้างานค่ะ คือ overall ทั้งหมดจะเป็นสำหรับคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็อย่างที่ขวัญยังไม่ได้ศัลยกรรม ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ศัลยกรรมอยู่เพียงแต่ว่าหน้าที่เราเปลี่ยนไปลิปที่เราเปลี่ยนไปก็มาจากแบรนด์ของเราเอง UC Cosmetic ค่ะ อย่าถามว่าร้อนไหมบอกเลยว่า <laughs> พัดลมตอบฉ่ำ แต่ว่าให้ดูหน้า นี่คือไม่ได้มีการทัชไม่มีการซับนะ แป้งเขาดี เจ้าของเขาสวย เพราะฉะนั้นเราต้องไปอีกค่ะช็อปเลย ตอนนี้เราก็คือ mission complete เสร็จสิ้นหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือ ตอนเด็กๆดีแม่มาถ่ายรูป มาถ่ายตู้สติ๊กเกอร์ที่สยาม ตอนนี้ก็คือเสร็จงานแล้วถ่าย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จงานแล้ว
เอาเสร็จงานแต่ยังไม่เสร็จภารกิจ
แต่ยังไม่เสร็จภารกิจ ร้อนมาก กลับเข้าไปใหม่ได้ปะน้องบอกว่าต้องมาถ่ายตู้สติกเกอร์ ตอนเด็กๆโรงเรียนไม่ให้มาแต่อยากจะมา แต่ตอนนี้คือเดินกลับเข้าไปทันปะ
ไม่ได้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ร้อน
ไม่ร้อนข้างในเย็น
หรอข้างในเย็น อันนี้เราอยู่ที่สยามซอยอะไรอ่ะ น้องเขาบอกว่ารู้กันอยู่แล้วค่ะพี่ขวัญ เรามาสยามซอย2เราก็สามารถถ่ายรูปแบบตู้สติกเกอร์สมัยก่อนแบบยุค90แบบพี่ขวัญได้เลย ครบพร้อม ไม่ต้องมีใครมอบมองฉันมอบมองแค่ตัวเองได้ แล้วพี่เล่นอะไรได้บ้างอ่ะ
ตอนนี้คือทางร้านเราอะค่ะจะมี template ให้เลือกทั้งหมด 44 template ค่ะ ก็คือจะมี Classic Blooming Wall Y2K แล้วก็ในส่วนของ Emotion College เนี่ยจะเป็นธีม Seasonal ค่ะ ก็คือเหมือนตอนนี้เราจะเป็นธีม College เพราะฉะนั้นตัว template จะเป็น Yearbook ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่มาแบบแต่งตัวเป็นบาร์บี้บัดใจแบบนี้นะคะ แนะนำให้ไป Y2K
Barbie อะไรนะ
บาร์บี้บัดใจ
<laughs>
นี่ไหม
บาร์บี้บาใจเอ้ยอันนี้น่ารักด
สีชมพูชมใจนะคะก็จะมีถ้าเป็นตัว
ี
Y2K ก็จะมีความน้องชมพูชมใจแบบ ทั้งธีมเลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายธีมมาก
ทามาโกจิ หุย
ได้ไหม
ทามาโกจ
ทำตีโจทย์แตกหรือเปล่า
ิ
Y2K
ดี
อะไรอย่างนี้ มีความแบบว่าโทรศัพท์แบบโนกงโนเกียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็สามารถเล่นได้นะ
น่ารักพี่ขอ
ขอทำมากอจิ
เออ
หนึ่งหรือ
ทำพี่ได้กี่อันอ่ะ
พี่ได้พี่จะถ่าย10 อันหนูก็ให้พี่ได้ค่ะ
จริงเหรอ จบจ้าสวย perfect
โอเค นะคะขออนุญาตนะคะ ตัวนี้ก็สามารถสแกนรูปเก็บไว้ได้นะคะลองถ่ายไว้ให้เดี๋ยวเขาส่งไฟล์ให้
อ๋อสแกนแล้วจะเข้าในมือถือเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นทั้งไฟล์รูปแล้วก็ไฟล์ GIF แบบดุกดิกดุกดิกอะค่ะ
อืม
ให้พี่ขวัญ
น่ารักจัง อยากซื้อตู้ไปเล่นที่บ้าน
เตรียม <laughs> นี่นี่นี่พี่ขวัญ
อุ้ย แล้วมันจะเป็นสติกเกอร์ยังไงอ่ะ
ก็คือจริงๆตัวเนี้ยถ้าเป็นของที่ร้านจะถอดออกเป็นสติกเกอร์ไม่ได้เหมือนสมัยก่อน ถ้าเหมือนสมัยก่อนมันจะดึงเป็นสติกเกอร์ได้
เป็นช่องใช
เดี๋ยวนี้มันจะ
ใช
่
เป็น่ภาพอย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นภาพอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเรามีทั้งไฟล์ GIF แล้วก็ไฟล์
อ่า
photo ให้
อ๋อแล้วไปแปะหลังรถได้ไง
โชว์โชว์
ใช
ที่เขาบอกว่ารถนี้สีชมพู
่
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นวันแม่วันคู่วันแฟนวันเพื่อนหรือวันเดี่ยววันซิงเกิลมาถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยอันนี้ควรจะต้องมาเพราะอุตสาห์เลเวอร์นะคะ ตอนนี้นะคะภารกิจเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วงานเราก็เสร็จแล้วเล่นเราก็เสร็จแล้วแต่ว่าเทปหน้าในอุตสาห์เลเวอร์อุตสาห์จะพาไปเที่ยวไปเล่นไปปังไป beauty ไปช็อปไปอะไรที่ไหนก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะเพราะว่าช่องอุตสาห์เลเวอร์ของขวัญเราจะมาแบบฮะมาแล้วเหรอเดี๋ยวเจอกันค่ะ subscribe ค่ะ